แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือที่ชี้แจงคือไม่ใช่ว่าเขาทำนะฮะ เดี๋ยวพวกคนเรียกว่าเฮ้ย
เหมือนผู้กระทำความผิดเลย
แย่แล้วตายแล้วเดี๋ยวเขาจะมาสารภาพการกิจการสมาชิกสำคัญนะคราวนี้อย่างนี้ครับก็คือว่า ปีปีหนึ่งเนี่ยมีการประเมินว่าเงินที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปเนี่ยให้ทายว่าเท่าไหร่
หมื่นล้าน ถึงไหม
หมื่นล้านน้อยไป
โอ้
ประมาณ 30,000 ครับเพราะเขามีประเมินว่าตอนนี้ยอดสะสมความเสียหายทะลุ 70,000 ล้านไปแล้ว ประมาณ 30,000 ล้านประมาณสัก 20,000 เศษหรือ 30,000 แล้วตีว่า 30,000 ก็แล้วกัน เราลองคิดดูนะครับดิจิตอลวอลเล็ตยิงลงมา 100,000 ล้านบาท คุณถูกไอ้พวกแก๊งนรกดูดออกไป 30,000
อืม
แล้วคุณคิดว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงอะถ้าคุณไม่จัดการกับเรื่องนี้ถูกป่ะมันไม่ใช่แค่อาชญากรรมนะแต่มันเป็นปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะ แสนล้านยิงลงมาดิจิตอลวอลเล็ตคุณไป search ดิดิจิตอลวอลเล็ตถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปทันควันเพิ่งกดเงินได้เรียบร้อยเลยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไป 30,000 ถูกดูดแล้วไปไหน มันก็จะเปลี่ยนเป็น digital token บ้างเปลี่ยนเป็นคริปโตเคอเรนซีบ้างวนออกไปเป็นเงิน US บ้าง เงินดอลลาร์บ้างแล้วสุดท้ายมันฮะเคยฟังเพลงพี่เบิร์ดสมัยก่อนไหมเคยเกิดยุคเดียวกันฉันเป็นดังบูมแมลง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วมันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินบาทครับเป็นเงินสกปรกที่เป็นเงินบาท แล้วเงินบาทเอามาทำอะไรดีครับ เอามาทำไงดีฮะ มันต้องฟอกเงินถูกป่ะ แล้วเวลาฟอกเงินทำไงฮะซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยฮะซื้อร้านอาหารเลยครับซื้อโรงแรมเลยครับซื้อธุรกิจ ที่ค้าขายเป็นเงินสดนะครับเพื่อเปลี่ยนเงินสีดำให้กลายเป็นยอดขาย เพื่อเอาไปคืนเจ้าของผู้มีอิทธิพลถูกป่ะ แล้วเวลาที่จะเปลี่ยนเป็นยอดขายให้เร็วๆแก๊งพวกนี้ต้องทำยังไงรู้ไหมฮะ ตัดราคาไงครับ ที่เรียกฟอกเงินไงเงิน500 ล้าน1,000 ล้านสมมุติว่าถ้าเกิดผมสามารถที่จะทำกิจการ การค้าการขายก็ได้ทำโรงแรมก็ได้ จาก500 ล้านขาดทุน100 ล้านเหลือ400 ล้าน แต่400 ล้านเป็นเงินสะอาดแล้วนะครับจ่ายค่าฟอก นะฮะเหมือนกับที่เราไปจ่ายค่าซักอบรีด ถูกไหมไปหยอดเหรียญปุ๊บเงินสกปรกจาก500เปิดตู้ออกมาแม่งกลายเป็นเงินสะอาด400 ล้าน
อืม
แล้วสุดท้ายคนที่เสียหายคือใครสุดท้ายจริงๆแล้ว คนที่ทำธุรกิจสุจริตไง
อืม
คุณเจอกันตัดราคาไงธุรกิจที่สุจริตถูกดั้มราคาเขาก็อยู่ไม่ได้ทำลายธุรกิจไทยที่ทำอย่างสุจริตนี่คือความหายนะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งผมว่าในความเป็นเมืองต้องใส่ใจด้วยไม่งั้นเมืองเนี่ยจะมีแต่ธุรกิจฟอกเงินเต็มไปหมด นะครับประมาณนี้แล้วกัน
ครับ โอเค อ่ะ คือ <laughs> ผมอ่ะกับพี่วิโรจน์มีความคิดอย่างหนึ่งที่อยากจะแก้ปัญหาเนาะไม่ใช่แค่เรื่องแก๊ง call center เนาะพี่วิโรจน์เนาะเรื่องปัญหายาเสพติดนะอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่ากันต่อไปนะครับทีนี้เนี่ยพี่วิโรจน์เนี่ยก็เล่าในเรื่องภาพของกรุงเทพเนาะจริงๆผมว่าเรื่องผังเมืองเรื่องการก่อสร้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะการออกแบบเมืองยกตัวอย่างเช่น ทุกคนได้เดินรอบปราสาทหลังนี้หรือยังครับ ได้เดินรอบยัง รู้สึกว่ามันน่าอยู่ไหมถ้าเป็นบ้านเราเรารู้สึกว่าน่าอยู่ไหมเหมือนกันเลย การออกแบบเมืองเทียบบัญญัติยางเลยที่นี่ กว่าก่อนจะก่อสร้างออกมาได้แบบเนี้ย มีการออกแบบมีการร่างแบบกว่าจะ คิดกันว่าจะทำยังไงเพื่อให้มันโฟลว์ของการเดินมันเป็นยังไงแล้วก็กว่าจะลงหมุดก่อสร้างอ่ะเรามันใช้เวลานานอ่ะจนมันออกแบบมาเป็นแบบนี้ เหมือนกันฮะเมืองก็เหมือนกันจังหวัดหรือประเทศก็เหมือนกันผมรู้สึกว่ามันควรจะมีการวางแผนระยะกลางและระยะยาว ว่าเราจะออกแบบเมืองให้เป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า บ้านเราเนาะ ยังไม่เห็นสิ่งนี้ในนั้นก็เลยอยากจะถามคุณสุพนัทเนาะที่ได้ไป อยู่ที่ ต่างประเทศมาเห็นเมืองเห็นประเทศต่างๆนะครับได้เดินทางไปที่ประเทศต่างๆอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ๊ะเรารู้สึกประทับใจกับเมืองไหนแล้วก็รู้สึกว่า บ้านเราเนี่ยแตกต่างกับเขายังไงแล้วเราจะเป็นแบบเขาบ้างได้ไหม
เดี๋ยวอาจจะขอ recap จากพี่วิโรจน์นิดนึงพอดีที่พี่วิโรจน์บอกว่าผู้ว่ามีอำนาจ อาจจะมีผู้ว่าชัชชาติเนาะอาจจะมีอำนาจน้อยหรืออำนาจมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมมองอย่างนี้ว่าไอ้ตอนแรกสมัยก่อนเนี่ยคือมันก็ต้องรวมอำนาจสู่รัฐส่วนกลางอยู่แล้วถูกไหมเพราะ เหมือนก็คุณมีลูกเล็กอ่ะคุณมีลูกเล็กเขาก็คิดไงว่าเนี่ยไม่มีศักยภาพเด็กเล็กๆแต่ละคนจะปล่อยอำนาจให้ยังไงใช่ไหมหรืออาจจะมีคนที่ตัวเองไว้ใจสมัยก่อนอาจจะมีเจ้าพญากันอยู่ไม่กี่คนเนาะคนนึงนั่งกระทรวงคมนาคมคนนึงนั่งมหาดไทยและนอกนั้นก็คิดว่าไม่มีความสามารถเท่าไหร่ละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือรวบอำนาจไว้อยู่ ในส่วนของก็บริบทก็คล้ายๆกันก็คือก็ปัจจุบันนี้ก็พยายามคิดอยู่ว่าสาเหตุหนึ่งที่มันไม่เกิดการกระจายอำนาจให้แต่ละท้องถิ่นมันโตได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาก็มี mindset แค่เพียงว่ารัฐส่วนกลางทำได้ดีกว่าทั้งที่จริงเราก็ต้องบอกว่าเงินมันก็เงินเท่ากันคุณณวันนี้คุณให้ท้องถิ่นทำถนนกับ กระทรวงตัวเองทำถนนมันก็มีค่าเท่ากันแต่ถามว่าทำไมล่ะถึงไม่อยากให้ท้องถิ่นทำถนนเองไม่อยากให้ตัดสินใจเองผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณส่วนที่สองก็คือเรื่องของอำนาจของคนที่อยู่ส่วนกลางถ้าณวันนี้มันเกิดการกระจายอำนาจขึ้นมาอย่างเต็มเปี่ยมให้กรุงเทพมหานคร ทำทุกอย่างเองได้หมดเลยในกรุงเทพมหานครไม่ต้องอย่างปัญหาปัจจุบันของกรุงเทพคืออะไรอย่างสมมติพวกถนนต่างๆเนี่ยบางเส้นทางเป็นของหน่วยงานในกระทรวงคมนาคมหมายความว่ากรุงเทพมหานครไปแตะไปต้องอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งคุณอยากจะแค่ลอกท่อในถนนบางเส้นอย่างรามอินทราอย่างแจ้งวัฒนะคุณลอกท่อเองไม่ได้คุณต้องปล่อยให้กระทรวงคมนาคมมาลอกท่อหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนเสาไฟ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถนนแต่ละเส้นเนี่ยมันมีเจ้าของหลากหลายคนเนาะมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นว่ากรุงเทพมหานครเอ้าทำไมเดี๋ยวติดขัดตรงนั้นทำไมถึงติดขัดตรงนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องของอำนาจในการตัดสินใจอย่างเช่นการออกเส้นทางรถเมล์แค่อยากรู้ว่าเส้นทางรถเมล์เนี่ยอยากจะออกเพิ่มอีกหนึ่งเส้นทางเนี่ยกรุงเทพมหานครตัดสินใจไม่ได้คุณต้องให้กระทรวงคมนาคมเป็นคนตัดสินใจหรืออย่างของผมล่าสุดที่ผมไปทำเนี่ยผมแค่ต้องการย้ายป้ายรถเมล์ห่างออกไป10 เมตร ผมต้องไปเรียกหน่วยงานมาลงกรุงเทพมหานครผมต้องเรียกคนในกรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมมาดูแค่ว่าเนี่ยผมขอย้ายอีก10 เมตรได้ไหม ลงเสร็จปุ๊บทำไงต่อก็ต้องไปทำเรื่องรายละเอียดและส่งกลับให้กระทรวงคมนาคมเข้าอนุในการพิจารณาผ่านไป2 เดือนตีกลับออกมาบอกว่าย้ายได้นะ10 เมตร แค่ป้ายรถเมล์ย้าย10 เมตรนะนี่คือปัญหาคือมันมีการรวบอำนาจเกิดขึ้นทุกอย่างการตัดสินใจอยู่ที่รัฐส่วนกลาง และถามว่ากระทรวงคมนาคมรู้เรื่องไหมกับปัญหาการจราจรรถติดไม่รู้เรื่องเพราะคนงานในกระทรวงในกรมตัวเองมีอยู่แค่100 กว่าคนที่ดูด้านของพวกเนี้ยขนส่งทางบกทั้งหลายเน้นหนักเรื่องอะไรเก็บภาษีแต่พวกเรื่องรถเมล์เรื่องรถขนส่งเนี่ยไม่รู้เรื่องแต่พอถึงเวลาเนี่ยตัวเองอยากเป็นคนกำกับไงอยากเป็นเจ้าของอำนาจ ก็จะถืออำนาจไว้อยากให้โอนถ่ายก็ไม่โอนก็เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ปัญหาหนึ่งคือเขาเคยมองว่าคุณนะเป็นลูกเล็กแต่พอแรกๆก็เลยรวบอำนาจแต่พอหลังๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออำนาจมันมาเท่ากับงบประมาณ พออำนาจมันเท่ากับงบประมาณก็กลายเป็นว่าต้องมีความจำเป็นที่ต้องรวบอำนาจเข้าไว้เนาะอยู่ในมือทำให้ตัวเองมันไม่ปล่อยอำนาจไปอันนี้นะครับแต่ถามว่าผู้ว่ามีกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพจริงมีอำนาจเยอะไหมผมคิดว่า ทรัพย์สินหลายๆอย่างในกรุงเทพมหานครที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราณเวลานี้เกี่ยวข้องกับกรุงเทพมหานครค่อนข้างเยอะ นะครับก็ถามว่าเยอะถามว่าน้อยไหมก็คงไม่น้อยแต่ถามว่าเยอะไหมแน่นอนติดขัดบางอย่างนะ แต่ก็แล้วแต่บริบทที่มองกันทีนี้มาพอพูดถึงเรื่องของมาขอมาไปที่เรื่องเมืองแล้วกันก็ได้ไวๆปัญหาของกรุงเทพหรือทุกเมืองเหมือนกันหมด คือถ้าคุณมีที่ดิน ก็ผังเมืองคุณใช่ผังเมืองหยาบๆกำหนดว่าคุณทำอะไรได้บ้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าบ้านผมเนี่ยสร้างนี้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 ได้ บ้านข้างๆก็จะบอกว่าฉันก็ต้องสร้างนี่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 ได้เหมือนกันณวันนี้ถ้าเกิดที่ดินผมขึ้นคอนโดได้ที่ดินข้างๆต้องขึ้นคอนโดได้ถ้าผมทำโรงพยาบาลได้คุณต้องทำโรงพยาบาลได้คือมันไม่มี limitation ว่าใครควรทำอะไรอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคุณมีถนนตัดผ่านหนึ่งอันปุ๊บถนนที่ดินทุกแปลงที่อยู่ติดกับถนนเส้นนั้นเข้าออกถนนเส้นนั้นได้หมด มันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นว่าอย่างที่อาจารย์เชษเขาเคยพูดเขาเรียกว่าการจัดลำดับชั้นถนนเนาะ ถนนบางอันน่ะหลักการมันถูกทำให้มันเป็นถนนมอเตอร์เวย์บางอันมันถูกทำให้เป็นถนนหลักมันเป็นถนนรอง ถ้าเกิดในต่างประเทศเนี่ยแน่นอนถ้าคุณไปมองเมืองที่มันเจริญมากๆเนี่ยคุณอาจจะยังมองไม่เห็นภาพแต่คุณต้องมองว่าตอนที่มันไปต่างจังหวัดทำไมมันจะมีถนนน่ะอย่างพอคุณไปสวิสหรือไปอะไรพวกเนี้ยถนนยาวมากเลยแต่ไอ้สองข้างทางเนี่ยมันไม่มีบ้าน ไม่มีบ้านเลยแต่ของไทยนะถ้ามีถนนเมื่อไหร่คุณจะเห็นบ้านเมื่อนั้น
อืม
ถ้าคุณดูพระรามสองนี่ยาวปื๊ดมาตลอดทางมีบ้านหมด
เออ
เนี่ยวันนี้ผมก็มาเนี่ยมาที่โคราชจากกรุงเทพเนี่ยตลอดเส้นทางผมเนี่ย มีบ้านขึ้นทุกตลอดแนวถนนเลย
เออ
ปกติเนี่ยมันต้องเป็นแนวถนนเนี่ยถ้าถนนระดับมอเตอร์เวย์เนี่ยมันไม่ควรให้ใครเข้าออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกมันควรจะตัดออกไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณควรมีถนนปีกออกไปแล้วก็ไปสร้างเป็นเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาจากนั้นคุณก็ไป
อ่า
scope ว่าแต่ละคนควรเป็นอะไรควรทำอะไรเกิดขึ้นแต่ของไทยไม่ใช่มีถนนถ้าเกิดตัดที่ดินชั้นทุกแปลงเข้าออกได้มันก็เละหมดถนนทุกอันกลายเป็นเหมือนถนนรองหมดเลยอ่ะคือมีหน้าที่เข้าออกอย่างถ้าเกิดอย่างอันสำคัญนะรัชดาเนี่ยหรืออันนั้นวิภาวดีเนี่ยต้องการทำให้เป็นพวกไฮเวย์ซูเปอร์ไฮเวย์ออกนอกเมืองนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถนนที่ดินทุกแปลงที่อยู่ติดวิภาวดีเข้าออกวิภาวดีได้จากถนนวิภาวดีที่มีหน้าที่คือทำความไวสูง
อืม เออ
มันทำความเร็วไม่ได้
อ่า
มันก็ติดพระรามสองเนี่ยต้องการทำความเร็วสูงทำไม่ได้ติดเมื่อเกิดปัญหาเพราะเมืองมันเละ
เออ
และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหลังจากไอ้ถนนที่ดินที่แปลงที่ติดถนนน่ะหลังออกไปอ่ะ มันแทบจะสร้างอะไรไม่ได้เลยถ้ามันไม่มีซอย คือคุณตัดถนนก้านใหญ่แต่คุณไม่มีก้านเล็กให้เขาทั้งที่จริงอ่ะคุณควรแตกออกไปแล้วคุณก็ไปแตกเป็นเมืองเป็นกริดเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เกิดเป็นเมืองใหญ่ๆออกมาหนึ่งเมืองสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณสร้างถนนหนึ่งเส้นคุณให้ที่ดินแค่ติดถนนเนี่ยเจริญอย่างของไทยเนี่ยชัดเจนเลยถนนทุกแปลงที่อยู่ติดถนนใหญ่มีคอนโดแต่เข้าไปในซอยนิดนึงไม่มีคอนโดแล้วเพราะแล้วสุดท้ายเนี่ยคืออะไรที่ดินมันตายไงครับ คือที่ดินด้านหลังเนี่ยมันตายหมดเลยแม้กระทั่งคุณอยู่ในกรุงเทพมหานครเอาแบบย่านสุขุมวิทย่านทองหล่อเนี่ยทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันมี infrastructure เยอะนะมีรถไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยแต่การว่าไอ้ที่ดินตรงในซอยเนี่ยพัฒนาอะไรไม่ได้เพราะซอยมันแคบ เพราะคุณตัดแค่ถนนใหญ่แต่คุณไม่เคยไปลงทุนถนนซอยถนนซอยหลายซอยเนี่ยถูกตัดโดยประชาชนหรือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในยุคก่อนตัดหมู่บ้านตัวเองตัดซอยขึ้นมาเองเอาเข้ามาเพราะตัวเองทำที่ดินจัดสรรเนาะแล้วก็ปล่อยให้ถนนเส้นนี้ไปโยนให้รัฐแทนและรัฐก็ไปดูแลรัฐก็จะได้ถนนมาที่มันไม่ฟังก์ชันมีความแคบมีความอะไร ผังเมืองมันก็เลยในสภาพเนาะมันก็เลยเละเทะปล่อยให้สร้างอะไรก็ได้เพราะทุกคนน่ะคนนี้สร้างบ้านได้ทำไมฉันสร้างบ้านไม่ได้คนนี้สร้าง low rise ได้ฉันก็สร้าง low rise ได้ ในขณะที่ของอย่างอังกฤษเนี่ย กว่าคุณจะสร้างได้หนึ่งอย่างเนี่ยขออนุญาตคิดแล้วคิดอีกเขาคำนวณแล้วว่าไม่ใช่อยู่ดีว่าเอ้ยข้างๆบ้านผมสร้างคอนโดได้ผมมีที่ใหญ่เท่ากันผมสร้างคอนโดได้ต้องสร้างได้เหมือนกันไม่ใช่ คุณต้องทำเรื่องขอคณะกรรมการผังเมือง เพื่อขอว่าผมจะสร้างได้หรือเปล่าเขาก็จะดูว่า demand supply ในพื้นที่นี้มันเหมาะสมหรือไม่ ไม่งั้นก็ปล่อยให้คุณสร้างที10ตึก10ตึกสูงๆหมดเลยทุกชั้นแล้วมันก็เละเป็นอย่างนี้นะครับเอาคร่าวๆก่อนเนาะประมาณนี้
เออเออคืออย่าง
ไม่ได้คือต้องบอกว่าพอเห็นหน้าบูมแล้วลืมไปว่าเซี่ยงไฮ้ผังเมืองเขาดีมาก
เออ
นะครับ
อ่ะคืออย่างที่แบงค์เล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องถนนเนาะคืออย่างที่ต่างประเทศอย่างออโตบานเยอรมันอย่างเงี้ย เป็นถนนที่รถทำความเร็วสูง และเส้นยาวมากแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าออโตบานของเยอรมันเนี่ยจะไม่มี ซอกซอยเข้ามาในเส้น main ออโตบานเลยแต่มันจะมีทางแยกออกไปเพื่อที่จะไปแตกแขนง เป็นเมือง แล้วก็ออกจากออโตบานไปก็ไปแตกอีกเป็นเมืองอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่ง
คือ
ดูอย่างของบ้านเราจะเป็น มิตรภาพอย่างเงี้ย โหบ้าน
คือของเราเข้าใจนะว่ามันมีโอเคมีมอเตอร์เวย์แล้วมันก็มีถนนบางทีมันมีถนนด้านข้างใช่ไหมให้ออกไปด้านข้างก็ได้แต่ปัญหาก็คือแป๊บแป๊บออกเดี๋ยวแป๊บแป๊บออก
เออ เออ
เพราะเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวไม่มีจุดเดี๋ยวไปซื้อเนี่ยเติมน้ำมันแล้วขับไปอีก 2 กิโลเมตรเดี๋ยวซื้อของได้แล้วไปอีก 1 เมตรคือมันก็เลยไม่มีความการทำความเร็วไงเพราะความเร็วแป๊บนึงเดี๋ยวฉันขออนุญาตตบซ้ายออก
อืม อืม
เพราะทุกอย่างมันเป็นเมืองข้างๆหมดเลยไงมันเป็นเมืองข้างถนนไงเดี๋ยวก็ขอออกเดี๋ยวขอเข้าเดี๋ยวขอออกขอเข้าแต่ของต่างประเทศเนี่ยยาวปื๊ด10
ใช่
กิโลบางทียังไม่มีที่ให้ออกเลย
ที่กลับรถ เออ
อย่างของกรุงเทพเหมือนกัน
เออ
ตรงไปแป๊บนึงเดี๋ยวขอกลับรถตรงไปแป๊บนึงเดี๋ยวขอกลับรถเพราะ
เออ
เมืองมันเละไงมันก็เลยจำเป็นที่ว่าทุกจุดอะพอมันมีความเจริญนิดๆหน่อยๆอะคนก็จะบ่นแล้วว่าเดี๋ยวมันไกลฉันต้องแค่ไปแค่ตรงเนี้ยขอที่กลับรถใกล้ๆได้ไหมเพราะมันมีเมืองเมืองเมืองโดยที่ว่าเมืองมันขึ้นตลอดแนวถนนไง
อืม
มันเลยเกิดเป็นปัญหาขึ้น
ฮะทีนี้
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่3อย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา